สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอาจารย์ต้อมวันนี้มาแนะนำทุนเรียนป.ตรีโทเอกที่ไต้หวันเป็นทุนดีๆเต็มจำนวนที่ไปเรียนฟรีเลยนะครับที่ไต้หวันเรามาดูกันเลยครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับทุนตัวนี้กัน เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ของรัฐบาลไต้หวันเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับทุนตัวนี้ชื่อว่า 2024 Taiwan Scholarships for Thai Students by Ministry of Education of Taiwan นะครับเป็นทุนที่ให้ไปเรียนป.ตรีโทเอกเริ่มสมัครวันที่ 1 กุมภาพันธ์ปีนี้ถึงวันที่ 31 มีนาคมปี 2024 นะครับจำนวนคนที่ให้ไปเรียนคือให้ทั้งหมด 18 students สำหรับนักเรียน 18 คน ซึ่งจะครอบคลุมค่าเรียนนะครับ ค่าใช้จ่าย ค่าครองชีพนะครับ If tuition and miscellaneous expenses exceeds a total amount of 40,000 New Taiwan dollars, the remaining amount must be paid to university college by students นะครับ ถ้าเกิดค่าเรียนแพงเกินกว่า 40,000 ดอลลาร์ไต้หวันก็นักเรียนเป็นคนจ่ายเอง แต่ว่าทางทุนก็จะมีรายชื่อ list อยู่แล้วถ้าเกิด list นี้ที่ตามมหาลัยมี agreement กับทางตัวทุนก็จะไม่ต้องเสียค่าเรียนเพิ่ม แต่เกิดนอกจากนี้ยังแบบบางมหาลัยเช่น New Taiwan University ที่สาขาบางสาขาที่เป็นสาขาที่เขาไม่ได้เป็น agreement กับทูตกับสถานจากกับกงสุลไต้หวันก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มที่เหลือนะครับ แต่ก็คุ้มอยู่ดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือทุนตัวนี้เลือกเรียนเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาจีนก็ได้นะครับ คราวนี้เรามาดูตัวหลักสูตรกันดูนะครับ ในนี้เรามาดูเป็นมันจะมีเอกสารสำหรับภาษาจีนด้วยเห็นไหมครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูเป็นตัวภาษาอังกฤษนะแต่ผมแนะนำก็อยากจะให้นักเรียนเตรียมตัวเป็นเรียนได้ทั้งสองภาษาสำหรับคนที่เก่งภาษาจีนและภาษาอังกฤษแต่สำหรับผมผมจะต้องเรียนเฉพาะภาษาอังกฤษเท่านั้นเพราะผมไม่สามารถเรียนภาษาจีนได้ เรามาดูตัวรายละเอียดของทุนกันก่อนนะครับ มาเราเปิดหน้าในนี้กันเลยทุนอย่างที่บอกตามที่พูดคร่าวๆไปแล้วนะครับผมแล้วก็ระยะเวลาก็คือ the maximum period of Taiwan scholarships นะครับสำหรับเรียนก็คือ 4 ปีสำหรับป.ตรี 2 ปีสำหรับป.โท แล้วก็ 4 ปีสำหรับป.เอกนะครับ The maximum total period that any persons may hold a Taiwan scholarship is 5 years คือคนที่ไปเรียนสามารถมีทุนนี้ได้ทั้งหมด 5 ปีนะครับสำหรับเอาหลาย ๆ ตัวมาผสมผสมกันนะครับผมแล้วก็ทุนต้องเริ่มไปเรียน September วันที่ 1 September นะครับแล้วก็เรียนจบภายใน 31 กันยายนของปีถัดไปนะครับสำหรับคนที่จะไปเรียนคุณสมบัติคือต้องเป็นไม่ใช่คนจีนนะครับผมแล้วก็ คนที่เรียนอยู่ตอนนี้ไม่สามารถสมัครได้ที่ไต้หวันนะครับผมแล้วก็ persons have already studied Taiwan ในถ้าเคยเรียนที่ไต้หวันใน degree level เดียวกันแล้วก็ไม่สามารถสมัครได้นะครับ แล้วก็ไม่เคยเป็นไม่ได้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนหรือเรียนอยู่ที่ไต้หวันนะตอนนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่เคยได้รับทุนที่ไต้หวันเกิน 5 ปีนะครับ A person who ever previously have their Taiwan scholarship MOE for you enrichment revoke คนที่เคยโดนเพิกถอนทุนนะครับ or a person who has received any other scholarships or subsidies from any Taiwan governments นะครับ ก็ไม่สามารถสมัครได้เช่นกันนะครับผม Deadline อย่างที่บอกไปคือ 31 มีนาคม ตอนนี้เหลือเวลาอีก 1 เดือนกว่าๆนะครับ เตรียมตัวทันนะครับ สิ่งที่ต้องมีนะครับก็คืออย่างแรกก็คือเป็น photocopy of application passport or household registration คือบัตรประชาชนนะครับหรือ passport แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านนะครับผมต่อมาเป็นสำเนาของใบประกาศนียบัตรหรือเกรดสูงสุดนะครับ ให้แปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ หรือภาษาจีนนะครับ Photocopy of document evidence that applicant has already applied to university college คือเราต้องสมัครมหาลัยไปด้วยระหว่างที่เรียนนะเพราะมหาลัยจะเปิดในเดือน 9 นี้นะเดือนกันยายนนะครับต้องรีบสมัคร แล้วก็มีหลักฐานว่าเราสมัครมหาลัยไปแล้ว แล้วก็ ไอ้คะแนนภาษาที่เขาต้องใช้ก็คือมี TOEFL ระดับ 3 ขึ้นไปนะครับ หรือไม่ก็ TOEFL 550 นะครับ IELTS 6.0 ซึ่งสถาบันเราก็เตรียมนักเรียนให้ได้ IELTS 6.0 ทำได้นะครับ แล้วก็ TOEIC ก็ได้ 750 หรือใครที่มีคะแนนแล้วจะมาเตรียมเฉพาะแค่หลักสูตรพิชิตทุนไต้หวันกับผมก็ได้นะครับ Two letter reference letter นี่เป็นส่วนสำคัญที่จะต้องแสดงให้เห็นว่าเรามีคน reference คนยืนยันนะครับสำหรับ อย่างแรกคืออาจจะเป็น principal a principal, a college or university president, professors or supervisor personally sign ก็คือเป็นเขาอยากจะเห็นเป็นแบบ academic นะเขาจะเป็นผู้ใหญ่ หัวหน้าวิชา หัวหน้าอาจารย์ professor ที่สอนเราหรือว่าหัวหน้างานก็ได้นะครับ แล้วก็มี sign เซ็นด้วยนะครับผม แล้วก็ส่งไปที่ที่อยู่ของสถานกงสุลไต้หวันตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับตามข้อ G แล้วก็เกณฑ์คัดเลือกคือ recipients นะครับ ต้องตรงตามความต้องการของทุนรัฐบาลไต้หวัน และก็รัฐบาลไทยทั้งสองชาตินะครับ แล้วก็ได้เกรดมากกว่า 3.0 สำหรับป undergrad นะครับ แล้วก็เกรด 3.0 สำหรับปตรีปโทปโทปโทนะครับสำหรับคนไปเรียนปเอกนะไปเรียนปโทซ้ำอีกใบหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็มีการ interview ในเดือนพฤษภาคมนะครับ เนาะนี่เป็นเกณฑ์คร่าวๆ แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างขั้นตอนทั้งหมดจะเรียบร้อยภายในแบบ Successful candidates must submit photocopy of their letter admissions ก็คือต้องได้มหาลัยตอบรับภายใน 30 มิถุนายนเนาะเพื่อจะไปเรียนในปีนั้นๆนะครับ Reapplying สำหรับคนที่เคยสมัครมาแล้วเนาะ Upon completion of degree program, recipients may reapply by 31st March of each year for the Taiwan scholarship to undertake the higher degree program. The following the application process as specified above. ก็คือสามารถคนที่เคยได้รับทุนไปแล้วก็สามารถสมัครได้ แต่ว่าต้องไม่เกินระยะเวลาที่เคยได้รับทุนไม่เกิน 5 ปีนะครับ วันนี้คือรายละเอียดทั่วไปของทุน ก็ใครที่สนใจสมัครทุนเตรียมตัวไปเรียนต่อก็สามารถทักมาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามหาลัยที่เขาเปิดมีอะไรบ้าง มหาลัยเหล่านี้เนาะก็จะเป็นมหาลัยกับสาขาที่ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มสำหรับค่าเทอมที่เกิน 40,000นะครับ ทุนก็จะบอกชัดเจนแล้วว่ามีระดับปเอก PhD นะครับ Master คือปโท Bachelor คือดีกรีข้างหน้าคือชื่อมหาลัย อย่างข้อหนึ่งเป็น National Taipei University of Technology ก็จะมีสาขา International Master Program in Mechanical Automation สำหรับปโท ส่วนคนที่ดูปอเอกก็มีเหมือนกัน Program of Interactions Design Innovations ปอโทปอเอกได้ แล้วว่าคนที่อยากเรียนภาษาอังกฤษเนาะ English ก็มีปอโทปอเอกเหมือนกันนะครับ อย่างมหาลัยฮอตๆในไต้หวันก็จะแบบมีพวก มหาลัยไหนบ้างเราลองไล่มาดูอ่ะ ใครที่อยากไปทางใต้เป็น National Kaohsiung Normal University ก็ได้เนาะก็ฮอตทางใต้มีปอโท Engineering เนาะ แต่ว่ามหาลัยฮอตๆในโซนไทเปก็ National Taiwan Normal University มีสาขาการศึกษาภาษาอังกฤษ Physics นะครับ STEM Education Human Resource ก็มีแล้วก็ Global Study สำหรับปตรีก็มีน่าสนใจมากเลย <coughs> เนาะเรามาดูมหาลัยอื่นๆที่น่าสนใจอีก มีทุกสาขาหลากหลายสาขามากเลยนะ ใครสนใจลองเปิดไล่ list นี้ครับ เดี๋ยวผมแนบรายละเอียดไปให้แล้วลองเปิดดูได้เลยว่ามีมหาลัย ไหนบ้างที่น่าสนใจแล้วว่าสาขาไหนจริงๆบางที่ บางคนผมก็แนะนำว่าให้ลองดูเป็นสาขาที่อยากเรียนดีกว่าเนาะแล้วไปเรียนสาขาที่เราชอบนะครับ แล้วก็ ทำสิ่งที่เรารักก็ดีที่สุดเสมอนะครับผม โอ้สาขาเยอะมากดูกันไปเรื่อยๆเลยนะครับลองเปิดดูไปเรื่อยๆว่าอยากเรียนสาขาอะไรแล้วค่อยมาเลือกทีละมหาลัยเพื่อดูมหาลัยที่ชอบเมืองที่อยากอยู่นะครับแล้วก็ <coughs> ต้องลองสมัครไปนะครับเพื่อจะให้ได้ offer ตอบกลับมา อันนี้เป็นมหาลัยคล้ายๆจุฬาของไทยคือ National Taiwan University แต่ ranking ค่อนข้างสูงกว่า ผมมีสาขาให้เรียนเยอะมากอ่ะเป็นลำดับที่มหาลัยลำดับที่ เท่าไหร่ผมมองไม่เห็นนะครับ43นะครับโอ้มีสาขาเยอะมากอัปเดตขึ้นเยอะเลยอ่ะเมื่อก่อนมหาลัยนี้สาขาไม่เยอะอ่ะเราลองมาดูกันเผื่อบางคนอยากจะไปมหาลัยในไทเปแล้วก็มหาลัย top นะครับ เอกโทตรีเนาะมีสาขา Foreign Language นะครับมีสาขา Translation การแปลสาขาฟิสิกส์เคมีสาขาภูมิศาสตร์สาขาศึกษาทะเลศาสตร์นะครับ Climate Change ก็มีนะครับศึกษาเรื่องโลก System Earth System ก็มี Political Science ก็มีนะครับ Economics ก็มี นะครับ ใครอยากไปเรียน Clinical Laboratory Science ก็มีสาขาพยาบาลปอเอกก็มีอยู่ Physics Therapist ก็มี Molecular Medicine สาขาเกี่ยวกับการแพทย์มีเยอะมาก Brain Mind Science ก็มีนะครับผม <coughs> ส่วนใครอยากจะไปเรียนวิศวะก็มีนะครับ Civil Engineering Torch Intelligence Engineering Technology เป็นปอตรีนะครับโอ้น่าสนใจสาขาเกี่ยวกับ สมองกล Mechanical Chemical Engineering Material Science Biomed ก็มีนะครับ Environmental Engineering Applied Mechanics ก็มี Molecular Science โอ้ปอเอก น่าเรียนมาก Sustainable Chemical Science โปรแกรม Biotech Technology Food Nutrition ไต้หวันก็ดังเรื่องวิทยาศาสตร์เยอะแยะมากเลย สายวิทย์สาย สัตวแพทย์ก็มีนะครับ Food Science ก็มี MBA ก็ได้นะครับ Global Health ก็ได้ <coughs> เรามาดูว่ามีสายอื่นอยู่ไหมนอกจากสายวิทยาศาสตร์ Electronic Networking Biomed มีเยอะมากเลยอะหรือว่าโอ้มี Department of Law ด้วยปีที่ก่อนๆไม่มีนะครับ สายกฎหมายก็มา ตอนนี้เขาเปิดขยายขึ้นเยอะมากเลยอะครับ ที่ให้ไปเรียน PhD สอนเป็นภาษาอังกฤษที่ไต้หวันได้น่าสนใจมากครับ Semiconductor ก็ปอตรีคนที่อยากทำพวกชิปทำ Silicon Valley ก็น่าสนใจนะครับ โอเค ตอนนี้เราดูกันละเอียดไปแล้วนะครับ ก็ใครที่สนใจสมัครทุนรัฐบาลไต้หวันสามารถทักข้อความเข้ามาถามผมได้อาจารย์ต้อมนะครับ ผมปั้นนักเรียนส่งเรียนไปเรียนด้วยทุนรัฐบาลไต้หวันหลายหลายคนหลายท่านแล้วนะครับ แล้วก็ปีนี้สาขาของรัฐบาลไต้หวันขยายกว้างมากขึ้น ก็ใครที่สนใจไปเรียนป.ตรีโทเอกด้วยทุนรัฐบาลไต้หวันฟรีๆนะครับ แล้วก็มีค่าครองชีพให้ใช้ ก็สามารถทักเข้ามาเตรียมตัวได้เหลือเวลาอีกเดือนครึ่งรีบทักกันเข้ามานะครับผมอาจารย์ต้อมขอบคุณมากเลยครับ